สวัสดีครับอยู่กับหนุ่มบูรพาฟาร์ม นี้จะพามาดูองุ่นสกาลอตต้าที่ผุนแล้ว ในเข่งคอนโดสามชั้นนะครับ นี่ครับ ออกดอกแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลยเห็นไหมช่อใหญ่เลยเห็นไหมฮะ ช่อใหญ่เลย นะ ออกทุก ออกมาตามนัดทุกแขนง นี่ เห็นไหมครับนี่ อ่า ข้างหน้า นี่ มาตามนัด อันนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มออกตาเริ่ม เริ่มปูดเนี่ยเริ่มงอก นะครับ เริ่มงอกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้งอกออกมา สี่แขนงสี่ช่อ ครับลดต้นพ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเลตอนนี้ต้องบำรุงเต็มที่นะครับ บำรุงเต็มที่แบบนี้นะครับ ของสูตรพิเศษของหนุ่มบูรพาฟาร์ม นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยละ นะครับปุ๋ยที่ใส่ นะครับเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ สูตร นะครับสูตรเสมอนะครับสูตรเสมอจะเป็นสิบห้าก็ได้จะเป็นสิบหกก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ อ่า ที่ต้องให้สูตรเสมอเพราะว่าตอนนี้ต้นเขาต้องการไนโตรเจนด้วยในการเลี้ยง ในการเลี้ยง กิ่งเคนนะในการเลี้ยงกิ่งเคนให้ขึ้นไปถึงข้างบนนี่เลยนะอ่าเสร็จแล้วเขาก็ต้องการฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับนะในการที่จะ ขยายผลผลิตนะครับ เพราะว่ามีมีดอกแล้วเนี่ยดอกใหญ่เลยเห็นไหม อ่า อันนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นเข่งเบอร์หกนะครับเป็นเข่งเบอร์หกนะครับเข่งเบอร์หกเราก็จะใส่ มุ้ง นะเราจะใส่มุ้งเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไป เพราะว่าเข่งเนี่ยมันมีรูนะครับไม่งั้นเดี๋ยววัสดุปลูกมันจะไหลเวลาเรารดน้ำนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็ มีลูกค้าแล้วสกาลอตต้า นี่นะครับ สกาลอตต้า นะครับ อ่าถ้าท่านใดสนใจน้ำหมักปลาทะเลสูตรพิเศษของหนุ่มบูรพาฟาร์ม นะครับก็ทัก inbox มาได้เลยละครับนะครับราคาลิตรละสองร้อยบาท ไม่มีปลายทางนะครับใช้โอนเอา นะครับมีขนาดบรรจุหนึ่งลิตรห้าลิตรยี่สิบลิตร ใช้ได้กับพืชทุกประเภทเลย เมลอนก็ใช้ได้นะครับเห็นไหมเมลอนในโรงเรือน นี่นะครับเมลอนในโรงเรือน ใช้กับองุ่นก็ได้ใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลย นะครับ ถ้าสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ นะครับทักทายเข้ามาได้ ช่วงนี้ ต้องพ่น แคลเซียมบอรอนบำรุงด้วยนะ อ่า นะครับ เดี๋ยว สกาลอตต้าเนี่ยมันจะเป็นไร้เมล็ดแต่กำเนิดนะครับไร้เมล็ดแต่กำเนิด นะครับ ถ้ามันมีช่อออกมาอีกเราจะเอาออกนะครับเราจะเอาไว้ กิ่งเคนละช่อเท่านั้นเนี่ยรอบนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ในกิ่งเห็นเห็นกิ่งไหมครับ กิ่งของเขาเนี่ยมันเป็นกิ่งที่เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล กิ่งเขาแก่แล้วสะสมอาหารได้เยอะนะครับพอสะสมอาหารได้เยอะพอเขาติด แทง แทงช่อใบออกมาดอกก็จะออกมาเลย แบบนี้นะครับ นะครับ ไม่เกินอาทิตย์นะครับเดี๋ยวก็งอกออกมารอบๆวงนี้แล้วนะครับ กิ่งเคเราก็จะเลี้ยงยึดตามนี้นะครับอันนี้จะเป็นลวดลวด ลวดเบอร์สิบสี่นะครับระยะห่างระหว่างตรงนี้ก็คือสามสิบเซนนะครับสามสิบเซน สามสิบเซนนะครับ มันดัดได้หลายทรงนะครับองุ่นแล้วแต่ นะครับ โอเคหนุ่มบูรพาฟาร์มรายงาน ถ้าสนใจก็ทักมานะครับน้ำหมักปลา ของแท้ต้องมี น้าหนุ่มขี่บนรถออฟโรดลิเก สวัสดีครับ